วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย 5 มิถุนายน 2568 พบเบลเยียม เช็คเวลาแข่งช่องถ่ายทอดสดที่นี่ เช็คโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยวันที่ 5 มิถุนายน 2568 ดวลเบลเยียมในศึกวีล 2025 นัดที่ 2 เริ่มเวลา 14 นาฬิกา พร้อมช่องถ่ายทอดสด VBTV ครบทุกแพลตฟอร์ม ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมลงสนามนัดที่ 2 ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเชลีก 2025 วีล 2025 พบกับทีมชาติเบลเยียมในวันพุธที่ 5 มิถุนายน 2568 เวลา 14 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยที่สนามกีฬาแห่งชาติกรุงปักกิ่งประเทศจีน โดยในเกมแรกเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยประเดิมทัวร์นาเมนต์ด้วยผลงานที่ทำเอาแฟนๆต้องเสียดายหลังพ่ายให้กับโปแลนด์ไป 0-3 เซต 22-25 24-26 22-25 สำหรับเกมนี้ยังคงอยู่ภายใต้การคุมทีมของโค้ชออตเกียรติพงษ์รัชตะเกรงไกรโดยทีมไทยหวังจะแก้ตัวและเก็บชัยชนะนัดแรกให้ได้ในการเผชิญหน้ากับทีมแกร่งอย่างเบลเยียม ช่องทางรับชมถ่ายทอดสด แฟนกีฬาชาวไทยสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทาง VBTV Volleyball TV แพลตฟอร์มอย่างเป็นทางการของ Volleyball World ทั้งทางเว็บไซต์ tv.volleyball.com และแอปพลิเคชันในระบบ iOS และ Android